เบิ่งบ้านข่อยเกษตรอินทรีย์ นี่พาเบิ่งลานยางอีกคือเก่า มื้อนี้รับเงินยาง เบิ่งลานยางบ้านเซินครับ นี่มื้อนี้มาขายยางนะครับ คือบรรยากาศ การทำงานของเกษตรกรชาวสวนยาง บ้านเซิน ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มื้อนี้วันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2563 กลุ่มยางบ้านเซินกำลังทำงานครับ ขณะที่นั่งรอเอาเงินอยู่นะครับ ตอนนี้รอเอาเงิน หัวหน้ากรรมการเพิ่นกำลังไปเอาเงิน เงินยังบ่ทันได้มาฮอด ก็เลยเป็นการนั่งรอเอาเงินเล่น ถ้าตามเงินมา ย่างเล่นจักหน่อย ย่างเล่นจักหน่อย ย่างเล่นอีกจักหน่อย โอ้ย
เด้อ ของไผน่ะ เด้อ เด้อ
เป็นเกษตรอินทรีย์เบิ่งบ้านข่อย นี่คือบรรยากาศของการทำงาน โอ้ เป็นผู้ชายมืดเหรอวะ เป็นพระเอกให้แน่มื้อนี้ ใช่ โอ้ พ่อใหญ่พินมารับเอาเงิน เป็นเกษตรกรครับ ต้นยางมื้อนี้ ราคายางบ้านเซิน โอ้ แดดบ่ดี เป็นวัดภูหมี วัดภูหมีครับ มื้อนี้พาเบิ่งวัดภูหมี โอ้ แจ้งไปทางนั้นอาจจะบ่แจ้งบ่ได้เนาะครับ สำหรับเบิ่งบ้านข่อยเกษตรอินทรีย์ วันนี้พามาเบิ่งลานยางบ้านเซินครับ นี่ราคายางมื้อนี้ได้ 20 บาทครับ ไปทางนี้ก็เป็นภูหมี เอา เบิ่งบ่หลายนะครับ เบิ่งน้อยๆ ส่ำนี้ละ สำหรับคลิปนี้ถ่ายไว้แต่เบิ่ง
เบิ่งเงินมาหรือบ่
ยังบ่ทันได้มาอยู่ <laughs> เอา
บ่ทันมาติ
บ่ รอเงินอยู่นี่